โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เอาใหม่ แก๊งหนูคนเล่นน้อยไหม พวกหนู
คนน้อยๆเนาะ พี่ทำไมไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะ อยู่กันจริงมาก10 คนอ่ะ
คุณย่า
อันนี้อยู่แลนด์มินน่ะแลนด์มิน
นี่มาแลนด์นี่มาแลนด์สเตเดียมนี่
แลนด์มินเนี่ย
เขามีเรื่องกันเนี่ยเขามีเรื่องกัน
เราไปคนละที่เขาเหรอ
พี่วาวหนูได้
ไปคนละที่เขาเหรอ
ไปงานทึมไป
อะไรนะ
งานทึมสเตเดียม
มีงานทึมเหรอ
ใช่ใช่ใช่หนูก็เลยไปตีหัวพี่เมื่อกี้ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน
Let's go เราเป็นคนไทยอยู่แล้ว
หนูไม่ได้อยากจะตีพี่เลยนะ
ก็จริงนะ
ใช่ ไม่อยากตีเลย
วันนี้4 ครั้งแล้วนะ
นับได้เหรอ นับได้เหรอ
นับ
<laughs>
ไปไหนล่ะเราต้องเคลียร์ใจให้มัน
หนูไม่มีอะไรที่จะต้องเคลียร์ใจแล้วเราเป็นเพื่อนกันหนูไม่หมกโฟกไว้หรอก
โฟก
อะไรอีกล่ะเกลไม่ใช่ เอาอีกแล้วไหนไม่มี
หล่อจริงๆเลย
เรื่องพี่โฟกเหรอ
ดูดิเกล
เนี่ยพี่หนูมันหล่อไง
อะไรนะ
ไม่น่าเกิดมาหล่อเลยพี่โฟก
ลูกพี่ก็หล่อด้วยสิ
แล้วพี่โฟกมันหล่อ
นะที่พามาเห็นอะไรแบบนี้
ไม่เป็นไร มึงเก็บนิ้วของมึงไปเถอะไอโฟก
พี่นาย
อะไร
เก็บหัวใจไปให้คนอื่น
เดี๋ยวพี่ขอแฟชั่นหน่อยดิ
ไอหัวใจของโฟก
ไม่เป็น
ไม่มีแรงเอ็นให้ไม่ได้
ไม่เอา
มีเดล
จบ
เอาอีก
ฮะ
มีเดล อันนี้ขยับได้เป็นแรงเอสสินะ
ใช่มีอันเดียวเพราะว่าลุงให้มา
แต่พี่เมียอยากได้สีม่วงเป็นแรงเอสเพราะว่ามันน่ารัก
ไม่ให้ หรอกนะ พี่ไนท์ขอตังค์หน่อย
เกลขอแฟชั่นหน่อย
ขอตังค์หน่อยนะ ให้น้องหน่อยนะ
พี่ขอแฟชั่นหน่อยดิ
ไม่ให้
เป๋าอะไร
ไม่ให้
ไหน
ไปเดี๋ยวกระเป๋าอะไร
ดีครับมี
น้องเอง
ทำอะไรครับ
กระเป๋าอะไรล่ะมันช้าไม่เอา
โฟกไป
นี่ทำอะไรครับ
โฟกจะรักใครไม่เป็นอ่ะ
แต่โฟกก็รัก
เล่นลู
แต่ลิศก็ไม่รักโฟกถูกไหมล่ะ
ไม่รูปเหรอ
ใช่
หวัดดีพี่เบายัง
ก็ลิศเล่นตัวเยอะไง
สวัสดีครับ
ตัวแต่ลิศกับโฟกเป็นเพื่อนกันจริง ๆ อ่ะ ก็เป็นเพื่อนกันอ่ะได้ยินป้า
เขาแย่งพี่โฟกกันเหรอ
พาบูไปฟาร์มรอบ
พี่โฟกหล่อจัดตอนนี้หล่อไหม
เออนี่เรื่องจริงเหรอเร็วฝันไปปะ
ยัง
อะไรนะพี่
เขาแย่งพี่โฟก
เฮ้ย มีอะไรเนี่ย
กันจงห
พี่โฟกเขาหล่อ
ก็รู้ว่าเขาหล่อแต่เขาแย่งกันจริงเหรอ
ก็อยาก
ปกตินี้พี่โฟกเขาก็เป็นงี้แหละ
ปกติ
พี่โฟกเขาฮอตนี้มีก็รู้ว่าพี่โฟกเขาหล่อขนาดไหน
ก็รู้ไงถึงเนี่ยก็กำลังตกใจอยู่
เขาหล่อก็เป็นงี้แหละคนหล่อเรียกได้เยอะสาวๆเลยแย่งกัน
แล้วใครแย่งกับใครเนี่ย
ไม่รู้ดูก็เพิ่งมาเหมือนกันเนี่ย
สงสารโฟกเถอะ
เขาจีบคน
จะเป็นเรื่องความรักแบบอันนั้นบอกไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นคนคุยเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้
ปรับความเข้าใจกัน
พี่โฟกเขาสาวเยอะเป็นนี้แหละ
จีบใครโฟกจีบอันนี้เขามาจีบโฟกหรือเปล่า
เนี่ยดูดิ
เขาก็พูดอยู่เขามาจีบ
โอ้เขาจีบ
พี่โฟกนี่หล่อจัดอะ
นิชาอาจจะ
คุณจีบพี่โฟกขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่โฟกเขาหล่อ
ชื่อไงเขาถามชื่อไง ก็โฟกก็ไม่อยากบอกไง
ถามพี่นายดิพี่โฟกหล่อไหม
ว่า
คนนี่คนมาจีบพี่โฟกเหรอ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมาถึงก็มาเป็นแฟนภาพนี้แล้ว
โอ้
โอ้คือ
เอาจบแล้วเหรอ
ความเข้าใจได้ยัง
ว่าแล้วพวกนี้หายไปไหนไปอยู่แลนด์นี้กันหมดเลย
คำนั้นเลย ไม่เคยพูดคำนั้นออกมาโฟกไปเถอะ ไปซะไปกูเหนื่อยละ
เถอะ
ใช่หรอ
สู้ๆนะมิเป็นกำลังใจให้
ไปเถอะ
โฟกยังหล่อ
พี่แตม
ดูแกแต่งตัวดิ
หาอะไรที่มีสาระ
หล่อไหม
ดีกว่า อยู่กับโฟกไม่เคยมีสาระเลยล่ะ
แม่งเออชิเป่งเลย
วงใหญ่โต
5 นาที
15 นาทีเลยเหรอ
โฟงหมดของโฟงหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ไอ้ด็อฟวงนู้นก็ของไอ้โป๊กเหมือนกันนะ
ไหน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 
เฮียอะไรเนี่ยไม่ใช่
ฝั่งนี้ไม่ใช่ของโฟกค่ะ ฝั่งนู้นค่ะของโฟก
อ๋อ
พี่นิดตั้ง
อยากหล่อได้ครึ่งหนึ่งไอโฟกวะ
ว่าไง
ขอตังค์หน่อย
ไปเถอะ ไปละ
พี่นิดตั้งขอตังค์หน่อย
เมื่อกี้ได้ยินที่เขาพูดไหม
ว่า
เถอะไป
อ๋อไม่เหรอ
ไอ้เฮียโฟก
ใครวะเนี่ย
อ๋อมาถิ่นมาต่อยเหรอมาถิ่นมาต่อยใช่ป่ะ
อันนี้แฟนโฟกใช่ไหมครับ คนนี้ที่โฟกต่อยอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่แฟน
เออเป็นเฮียอะไรมึงเป็นเฮียอะไร
ไม่เพื่อนรัก
ไม่แล้วรักเพื่อนแล้วรักเพื่อนได้ไหมล่ะ
ไอ้เฮียอะไรมึงทำไมมึงทำไม
ทำไมอะครับ
มึงก็มาเดไหนเอ้ย
ไอพี่นายไม่ไหวซะนิด
อ่ะเหลือวงนี้วงเดียวแล้วโฟกไหวชิว
ไม่ละเรื่องไทม์ไลน์ระหว่างจีบเรากับจีบน้องนี่ใครจีบก่อนนะแบบโฟกจีบใครก่อน
เพน15เขาบอก
เชื่อพ่อมาเลย
โฟกจีบใครจีบใครก่อนจีบคนนี้ก่อนเปล่า
มิเกล
ไอ้โฟกไม่คุยกับกูก่อนดิโฟก
แม่งเปลี่ยนเรื่อง
โฟกคุยกับกูก่อนโฟก
มิเกล
ทำไมรังเกียจอ่ะดูรังเกียจอ่ะดูรังเกียจอ่ะ
ไอ้โฟกจีบใครก่อนโฟกจีบคนนี้ก่อนเปล่า
ใครจะไหวกับเอง
รอพี่โนเอลมา
เออเห็นไหม
พี่โฟมันเป็น
อย่างนี้อย่างนี้ต้องเป็นคุณดิต้องถามคนนั้นติดหรือเปล่าล่ะถูกไหม
อะไร อ่ะ
ยังครับ
ฮัลโหล
แต่คือน้องรักครับแบบรักปึกอะ
อ๋อเป็นงั้นไป เอาจริงหลับตาข้างหนึ่งก็ได้ครับเอาจริงอย่าไปคิดเยอะนะเอาจริงความรักสมัยเนี้ยไม่แล้วโฟกน้องผมเป็นแฟนน้องคนนั้นหรือเปล่า อ่ะเห็นไหมมันก็ถือว่าไม่ได้เป็นอะไรกัน
เพื่อนโฟกจะเป็น
เพื่อนหนูเขาไปหมดแล้วเหรอ
น้องผมร้องไห้ฟูมไฟายทั้งคืน
ฮะ
อยากเป็นเพื่อนแต่
พี่นาย
น้องผมอยากเป็นแฟน
นี่แฟนหนู
เคยมาแนะนำแล้วนี่
ความรักไม่อย่างเงี้ยหรอวะ
แฟนกันแล้วนะ
อ้าวใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ ผมไมเคิลครับ
ตอนนี้เกลอยู่เท่าไหร่แล้ว
15
หืม
15
กี่ปีกี่ปีก็15หรอ
โอ้หนูไม่โตแล้ว
ไม่
คือมัน
ไมเคิลดิ
สตาร์ฟอยู่ตรงนั้นแล้วเหรอ
ใช่ อยู่แค่นี้
ครับผมก็ FC งิงหงิงเหมือนกันครับ
แฟนหนูน่ารักไหม
น่ารัก
รู้จักแฟนหนูยังเนี่ย
อ้าวชื่อบาวไงวันนั้นไงชื่อบาวไง
ถูก
มาเรียกเพื่อนทำไม
อย่าพูดผิดชื่อนะ
เมื่อกี้มีสาวตั้งสองคนก็เลยจะแบ่งให้โฟร์คนหนึ่ง
โอ้อุ้มแต่หนุ่มไม่เห็นอุ้มลูกเลย
เอาเคลียร์กันเลยเลย
โฟร์ไม่มีหรอกนะ
ลูกแม่
อะไรนะ
ทำไมถึงด่างั้นนะครับ
เออ
น้องผมเคยไม่น้องผมเคยพูดขึ้นกูมึงหรือเปล่า
ลูกแม่
ใช่เหรอโฟกจริงเปล่าจริงปะเนี่ย
ไงอ่ะ
จริงป่ะเคยขึ้นกูมึงกับเขาด้วยเหรอ
ไอวีอุ้มเขาไปตี้
ไม่แต่น้องผมไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคุณอย่ามากล่าวหาน้องผมดีกว่ากันนั่นแหละผมรู้จักน้องผมดีไหมผมรู้จักน้องผมดีน้องผมไม่เคยพูดอย่างนี้
ไม่ไม่รู้เล่น
อ่ะไอ้ข้างๆ
พูดเล่นหนูพูดเล่น
อยากได้เอสอะมันบินได้ด้วยอะ
ไม่ คือน้องผมมันคนที่รักอย่างเงี้ยคือน้องผมไม่พูดอะไรอยู่แล้ว
ข้างๆมันบิน
อ่านานาเอาไปเอาไป
ไม่
โอ้โหมึงต่อต้องควักโทรศัพท์ไอ้นี่จำเราควักโทรศัพท์ด้วยเหรอ
แล้วการเลยกลับว่า บอกว่าเรารักแกนะ พูดไป พูดว่าอะไร
ปากมึงมันตอแหละ
น่ะเห็นไหมน่ะพูดอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วผมบอกว่าไม่ใช่เรื่องของมึง แล้วแต่มึงไม่ใช่เรื่องของมึง
แสดง
ใช่
โอ้โหหนักเลยว่ะ
แสดงว่า
หนู
จ๋า
เมื่อกี้ที่พูดกับเพื่อนนี่พูดจริงไหมเนี่ย หืม
พูดกับพี่ไม่ได้พูดกับเพื่อน
ที่พูดกับพี่พูดจริงไหม หน้าไหว้หลังหลอกกับเราอะ
อะไรหน้าไหวหลังหลงอะไร
ชอบหลอกให้ดีใจ
ดีใจเหรอ ดีใจเหรอ
อืม
ตกลงยังไงคะคู่นี้ลงหาที่ตรงกลางเจอหรือยัง
เฮียบอลอยู่ไหนเนี่ยเฮียบอลลีลัมอยู่ไหนครับ
ว่าโอเคแล้วนะไปละ
ลุงชิงมาลุง
โอ้โหเหี้ย
พอแล้ว
มันจะเห็นโลโก้ไหม
ลูกพี่ GM เหมือนต้องประมวลผลอะไรสักอย่างเลย ดูดิ
เขาช็อกเปล่าเราไปพูดแรงกับเขาอ่ะ
airdrop
เขาขอเบอร์ผู้หญิงต่อหน้าหนูแล้วไม่เชื่อ
เขาประชด
ไม่ใช่
เขาประชด
airdrop สี่ลุงนะ airdrop สี่ลุง
ประชดใส่เขาเขาเลยประชดกลับผู้ชายก็มีหัวใจนะลิชา
เบิกกดใจนะผมอยากกดอย่างอื่น
เหมือนกัน ไม่เป็นไรนะ
กดโทรอะไรอย่างเงี้ย
ลิชาไม่มีใจก็
พี่เล่น airdrop ปะเนี่ย
หาใหม่นะลูก
ไม่ครับ คนในแก๊งไม่อยู่พักกันบ้างวันนี้
เจไดอะไร ไม่มีกูยังไม่รับเป็นลูกสะใภ้
เขาเล่นลูปกันอยู่อะ
กูยังไม่รับรู้เรื่องนี้แปลว่าไม่มี
เหรอ
ใช่เขาเปลี่ยนเสื้อเล่นลูปกันอยู่นะ
ก็กูก็ถามเป็นตามมารยาทไหม
หมายถึงอะไร airdrop หรอ
กูก็ต้องถามชื่ออะไร
ไม่เป็นไรอยู่กับหนูนี่ไง
ไม่เอาเดี๋ยวหนูไปเล่นด้วย
หนูไปไหน
เพื่อนหนูมันไม่เล่นกัน
หนูจะไปไหน
หนูไปเล่นกับพี่
แล้วโฟกจะอยู่ยังไงล่ะลิศ
ได้ถ้าหนูอยากเล่น
โฟกก็มีแต่ลิศปะ
อยากเล่นอยู่แล้วถ้าเล่นกับพี่นะ
พี่อยู่ไหนก็ได้ขอแค่มีหนูก็พอ
จักปะ
หนูก็อยู่ไหนก็ได้ขอแค่มีพี่
คอยดับหน่อยคอยดับหน่อย
นั่นแหละ ถึง เออลิชา เราลองคุยกันดีๆกันก่อนไหมหาตรงกลางมันไปต่อไม่ได้
แล้วนะ
เออ กูจะจับแต่งงานแล้วด้วย กูจะพาไปวอตแคร์วอตอะไรวอตบูม บูมวอตบูมแคร์อะไรสักอย่าง
ดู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 มันโฟกไม่น่ารัก
โฟกมีผลว่าอะไรให้ความ
มาพี่ถามเพื่อนพี่เร็วเขาเล่นกันอยู่ไหม
เฮ้ย ได้เล่นลูปอยู่ว่าใส่ชุดสีอะไรอะ
โอ้โหคนละเสียงกันเลย
บูมเหลืองเหรอโอเค
คุยกันหูคนละอย่างกันเลยเนาะ
ปล่อยพี่สิหรือจะไปอย่างนี้
ไปอย่าง
ไม่ติดนะ ได้ มันจะไม่ได้ขับรถเอานะ บูมสีเหลืองนะ
ก็เดินไปด้วยกัน
เมื่อไหร่จะถึงครับ ไอเด็กดื้อ
สีเหลืองรักพ่อ
รักพ่อ